ขอเชิญร่วมพิธีไหว้ครู หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ วันเสาร์ที่ 7 มีนาคม 2558 เวลา 9:39 น.ณ วัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เหล่าศิษยานุศิษย์ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแด่บูรพาจารย์โดยพร้อมเพรียงกัน
เจริญพรท่านทั้งหลายที่มาในงานในพิธีวันนี้ขอให้มีความ สุขความเจริญ คิดอะไรขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างไป นึกเงินให้ได้เงินนึกทองให้ได้ทอง พอ นอนหลับ ขอให้ฝันที่ดี ขอให้ตื่นขึ้นมาขอให้มีโชคมีลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคา พยาธิทั้งหลายขอให้มี จะไป แห่งหนตำบลใดขอให้มีโชคลาภเรื่อยๆไป เกิดมา ในภพนี้เราเป็นมนุษย์ก็มีเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ กว่าสัตว์ทั้งหลาย จะพูดจะจาจะทำอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้ตรึกตรองให้ดีให้เป็นหลักฐาน ขอให้มีความสุขความเจริญนึก สิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทิน